ด้านการเงินและการลงทุนที่นี่ที่เดียว 16-19 พฤษภาคมนี้ที่ Challenger Hall 2-3 Impact เมืองทองธานี จัดโดยการเงินธนาคาร
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.
สนับสนุนโดย True Online เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่ง แรงเสถียรเข้าใจทุกความต้องการ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันพฤหัสบดีค่ะ พฤหัสที่ 9 พฤษภาคม 2567 นะคะ เช้าวันนี้พบกับคุณเฉลิมพรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
มาดูความเคลื่อนไหวของบรรยากาศการลงทุนนะครับแล้วก็มุมมองของนักวิเคราะห์และปัจจัยข่าวสารแวดล้อมกันครับวันนี้นะครับตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดมาเนี่ยก็ยืนในแดนบวกได้พอสมควรทีเดียวนะครับล่าสุดก็ขึ้นมาประมาณ 5 จุดครับ SET Index ตอนนี้ 1,378 จุดนะครับปัจจัยข่าวจากต่างประเทศไม่ค่อยมีข่าวอะไรออกมาเมื่อคืนนี้นะครับช่วงหลังๆเนี่ยไม่มีข่าวน่าจะเรียกว่าข่าวดีก็ว่าได้เพราะว่าจะได้ไม่มีปัจจัยอะไรมากดดันบรรยากาศการลงทุนนะครับอเมริกาอาจจะต้องไปว่าอีกทีสัปดาห์หน้าเลยครับจะมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อ CPI นะครับอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลขที่นักลงทุนจับตามองเพื่อบ่งชี้แนวนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับส่วนช่วงนี้เราก็จะโฟกัสกันที่ปัจจัยภายในประเทศทั้งเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็การประกาศงบของบริษัทจดทะเบียนซึ่งเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วครับ
ค่ะส่วนทางด้านของบรรยากาศการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆนะคะ ก็เรียกว่าเป็นช่วงของจังหวะการปรับพักฐานค่ะ อย่างทางด้านของราคาทองคำเองนะคะ หลังจากช่วงสักประมาณต้นปีที่ผ่านมา จนถึงเดือนเมษายนนั้นมีการปรับตัวอย่างร้อนแรง มาในช่วงจังหวะเวลานี้เริ่มเคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวย์ค่ะ แล้วก็ปรับพักฐานนะคะ จนกระทั่งล่าสุดในตลาดโซนเอเชียเช้าวันนี้ลงมายืนอยู่ที่ 2,309 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในขณะเดียวกันค่ะทิศทางของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกก็ค่อนข้างจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะคะ เนื่องจากประเด็นของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่านั้นยังคงเป็นปัจจัยกดดันต่อทิศทางของราคา เมื่อวานที่ผ่านมามีการเปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบในสหรัฐอเมริกาปรับตัวลดลงก็เลยทำให้ราคาน้ำมันดิบนั้นกระเตื้องขึ้นได้บ้างค่ะ โดยเวสเท็กซัสนั้นขยับขึ้นมายืนอยู่ที่ 79 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ส่วนทางด้านของเบรนท์นั้นขยับขึ้นมายืนอยู่ที่ 83 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ส่วนภาพรวมการลงทุนในบ้านเราเงินบาทเปิดตลาดเช้านี้ก็จ่อขึ้นมาอ่อนค่าใกล้ๆระดับ 37 บาทแล้วล่ะค่ะ ดังนั้นภาพรวมการลงทุนต่อไปจะวางแผนอย่างไรติดตามได้ในเทรดไทม์ค่ะ เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณชาญชัยพันธาธนากิจผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชาญชัยคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
หุ้นไทยวันนี้ก็ขยับขึ้นมานะครับพยายามจะกลับไปทดสอบ 1,380 จุดที่เราเคยทะลุไปแต่ยืนไม่ได้รอบนี้พอจะลุ้นหุ้นไทยปรับตัวบวกขึ้นไปได้ไหมฮะ
ครับผมว่าก็ยังพอลุ้นได้ นะครับ คือถ้ามองปัจจัยแวดล้อมเนี่ยนะครับในระยะนี้เราอาจจะยังไม่ได้เห็นประเด็นขับเคลื่อนสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าข้อดีอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยก็คือการรายงานงบไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะครับที่ออกมาคือโทนโดยรวมเนี่ยมันออกมาค่อนข้างที่จะดีกว่าคาดนะครับโดยในช่วงเช้าเนี่ยนะครับผมลองรวมนะครับ
ครับ
เฉพาะ ตัวบริษัทนะครับที่ มีคาดการณ์โดย Bloomberg Consensus นะครับก็จะพบว่ากำไรเนี่ยนะครับตอนนี้มันอยู่ประมาณสัก 1.26 แสนล้านนะครับก็ถือว่าดีกว่าคาดเนี่ยนะครับประมาณสัก 4% นะครับซึ่งตรงเนี้ยนะครับพอภาพที่ผมว่าแบบบรรยากาศแบบนี้เราไม่ค่อยเจอบ่อยๆนะครับเพราะว่าถ้ายังจำไตรมาสก่อนๆกันได้เนี่ยเราก็จะพบว่าโดยปกติออกมาเนี่ยกำไรก็อาจจะมาแย่กว่าคาดแย่กว่าคาดทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มันก็เป็นปัจจัยกดดันตลาดแต่ว่ารอบเนี้ยมันไม่เหมือนนะครับรอบนี้เราจะเห็นว่า ตัวงบหลายกลุ่มเนี่ยออกมาก็ต้องบอกว่าออกมาค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือว่าพอภาพตลาดเนี่ยที่งบมันออกมาดูดีกว่าคาดนะครับสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าไอ้เรื่องของการมา revise down ในมุมของตัว earnings เนี่ยนะครับผมว่าตรงเนี้ยโอกาสมันยังไม่เกิดนะครับพอยังไม่เกิดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมว่าตอนเนี้ยนะครับเวลาเราก็จะเห็นว่านักลงทุนเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ ธีมหนึ่งที่เราจะสามารถที่จะ trading นะครับในช่วงนี้ได้เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัวการเก็งกำไรไปกับผลประกอบการได้เหมือนกันนะครับครับ
ครับ
ค่ะ ถ้าเราไปมองถึงมาตรการภาครัฐกันบ้างค่ะ ในเรื่องของมาตรการที่จะช่วยฟื้นในเรื่องของการลงทุนระยะยาวอย่าง LTF การปรับเงื่อนไข SSF หรือว่าไทย ESG ตรงนี้เรามองยังไงบ้างคะ
ครับก็แน่นอนว่าต้องมองเป็นบวกนะครับกับในแง่ของการพยายามดึงความเชื่อมั่นนะครับของนักลงทุนกลับมานะครับโดยเฉพาะถ้าสมมติว่าเอา LTF เข้ามาได้จริงๆนะครับแล้วก็เงื่อนไขนะครับ ซึ่งในระยะถัดไปก็คงต้องไปดูนะครับแต่ว่าถ้าเงื่อนไขนะครับคือคลายลงนะครับอย่างเช่นถือในระยะที่สั้นขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งการลงทุนเนี่ยนะครับของกองใหม่อะไรก็ตามเนี่ยนะครับว่าให้มันลงทุนในสินทรัพย์นะครับในตลาดหุ้นไทยมากขึ้นเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยมันก็จะยิ่งเป็นบวกกับในแง่ของตัวตลาดในระยะถัดไปได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว LTF เนี่ยนะครับจริงๆถ้าเรา ลองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยนะครับตอนนั้นตอนที่มี LTF เนี่ยมันจะมีเม็ดเงินเนี่ยนะครับเข้ามาเนี่ยจากการซื้อ LTF เนี่ยประมาณสัก 6-7 หมื่นล้าน
ครับ
นะครับตรงเนี้ยนะครับเพราะนั้นถ้าระยะถัดไปเข้ามาจริงๆเนี่ยนะครับผมว่าตรงนี้ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่คอย support ตลาดหุ้นบ้านเราได้ครับ
ย้อนกลับไปคุยเรื่อง ผลประกอบการกันสักหน่อยนะครับถ้านับจากไตรมาสแรกเนี้ยดูไตรมาส2 3 4ของปีนี้เปรียบเทียบกับไตรมาสแรกมันควรจะดีขึ้นต่อเนื่องได้หรือเปล่าฮะ
ครับก็จริงๆอ่ะไตรมาส2เนี่ยนะครับภาพรวมผมว่าถ้ามองแล้วมันอาจจะเป็นลักษณะคือไม่แฟลตก็อาจจะดีขึ้นมาเล็กน้อยจากไตรมาส1ได้นะครับเพราะจริงๆไตรมาส2ก็ต้องบอกว่าปกติมัน หลายหลาย sector เนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นค่าของการเข้าสู่ low season นะครับเพราะว่าวันหยุดเยอะ
ครับ
นะครับแต่ผมมองว่าภาพเนี่ยนะครับก็คือถ้าสมมติว่ามันเริ่มแฟลตตรงตัวได้นะครับแต่ว่าในช่วงของไตรมาส2เนี่ยผมว่าบรรยากาศต่างๆของกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับผมว่ามันจะดีขึ้นจากในแง่ของตัว เม็ดเงินการลงทุนของภาครัฐเนี่ยนะครับที่จะเริ่มเข้ามานะครับผมว่าตรงเนี้ยมันจะช่วยหนุนบรรยากาศการลงทุนได้นะครับแล้วก็น่าจะช่วยดึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนได้ในอีกทางหนึ่งครับ
เออ ครับ ครับ
ค่ะงั้นช่วยเลือกหุ้นให้เราหน่อยสิคะสำหรับการลงทุนในวันนี้ค่ะ
ครับก็วันนี้นะครับที่ทาง Maybank เราเลือกเนี่ยนะครับตัวแรกเราเลือกในส่วนของตัว TLI นะครับก็ ภาพที่เราเลือกเนี่ยเรามองว่า ตัว earnings เนี่ยนะครับในช่วงไตรมาส1เนี่ยมีโอกาสที่จะขยายตัวได้ดีนะครับจากในแง่ของตัว พรีเมียมนะครับที่เขาได้รับเนี่ยที่มันมีมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกหุ้นหนึ่งที่เราเลือกเนี่ยเราเลือกในส่วนของตัว Advance นะครับเพราะเรามองว่า earning ที่ประกาศออกมาเนี่ยนะครับก็ถือว่าทำได้ดีกว่าคาดนะครับแล้วก็สิ่งที่เราเห็นเนี่ยสัญญาณหนึ่งก็คือไอ้เรื่องของการแข่งขันของอุตสาหกรรมเนี่ยที่มันคลายลงจริงนะครับมันสะท้อนให้เราเห็นในมุมของตัว ARPU นะครับของ Advance เนี่ยที่ไตรมาส1มัน เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับ 6.5% year on year ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ราคาหุ้น valuation เนี่ยค่อนข้างที่จะถูกนะครับแล้วก็มองว่าตรงจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่สะสมนะครับทั้งการลงทุนไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือว่าระยะยาวได้ครับ
โอเคได้เลยครับวันนี้ขอบคุณคุณชาญชัยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชาญชัยนะครับจากเมย์แบงก์ประเทศไทยเดี๋ยวไปดูต่อครับที่หุ้นแนะนำประจำวันนะฮะ วันนี้ครับปลพายเลือกปตท.สผ.กับติดล้อครับ
กสิกรไทยมองไปที่ TU แล้วก็ GSPC ค่ะ GPSC ค่ะ
ไอร่าเลือกโอสถสภานะครับ
ฟินันเซียไซรัสนะคะมองไปที่ BDMS ค่ะ
ส่วน Liberator เลือกตัว SCCC ครับ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ครับผม
โปกรุงเทพครั้งที่ 24 Digital Finance for All พาคุณสู่โลกการเงินในยุคดิจิทัลที่เข้าถึงได้ทุกคน พบสินเชื่อบ้านรีไฟแนนซ์สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูงสลากออมทรัพย์ เพิ่มความมั่งคั่งลงทุนในหุ้นไทยและต่างประเทศกองทุนรวม สร้างความมั่นคงให้ชีวิตด้วยประกันชีวิต ประกันภัย ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ ตอบโจทย์ทุกความต้องการทางด้านการเงินและการลงทุนที่นี่ที่เดียว 16-19 พฤษภาคมนี้ที่ Challenger Hall 2-3 Impact เมืองทองธานี จัดโดยการเงินธนาคาร
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซเ i เอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี
MoneyExpo กรุงเทพครั้งที่ 24 Digital Finance for All พาคุณสู่โลกการเงินในยุคดิจิทัลที่เข้าถึงได้ทุกคน พบสินเชื่อบ้านรีไฟแนนซ์สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูงสลากออมทรัพย์ เพิ่มความมั่งคั่งลงทุนในหุ้นไทยและต่างประเทศกองทุนรวม สร้างความมั่นคงให้ชีวิตด้วยประกันชีวิต ประกันภัย ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ ตอบโจทย์ทุกความต้องการทางด้านการเงินและการลงทุนที่นี่ที่เดียว 16-19 พฤษภาคมนี้ที่ Challenger Hall 2-3 Impact เมืองทองธานี จัดโดยการเงินธนาคาร
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.
สนับสนุนโดย True Online เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่ง แรงเสถียรเข้าใจทุกความต้องการ
ความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิต ถ้าอเจ้ามีประกันชีวิตและความคุ้มครองสุขภาพไว้ ก็อุ่นใจเจ้าค่ะ
คุ้มครองคุ้มเวอร์
กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ วันสองวันก่อนครับเราได้ยินข่าวที่ทางรัฐมนตรีคลังท่านใหม่นะครับไปเปรยถึงเรื่องการอาจจะพิจารณาการนำ LTF กลับมานะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยทางฝั่งของเฟดโก้นะครับหรือว่าสภาธุรกิจตลาดทุนไทยก็บอกว่าเตรียมจะไปหารือกับรัฐมนตรีคลังด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการรื้อฟื้น LTF หรือว่าจะเป็นการปรับเงื่อนไขของกองทุนที่มีอยู่เดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น SSF หรือว่าไทย ESG ให้จูงใจการลงทุนมากยิ่งขึ้นครับ ดร.กอบศักดิ์ภูตระกูลครับประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยหรือว่าเฟดโก้นะครับเปิดเผยว่าจากกรณีที่คุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังครับเตรียมฟื้นกองทุน LTF ว่าทางเฟดโก้เนี่ยพร้อมเตรียมหารือกับกระทรวงการคลังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับเงื่อนไขระยะเวลาการลงทุนของกองทุน SSF และไทย ESG ให้สั้นลงใกล้เคียงกับกองทุน LTF เดิมหรือยกเลิก SSF แล้วนำ LTF กลับมาใช้แทนเพื่อเป็นการดึงดูดผู้ลงทุนให้สนใจมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขการลงทุนด้วยระยะเวลาการถือครองให้สั้นลงนะครับหรือว่าวงเงินในการลดหย่อนอาจจะมีการพิจารณานอกจากนี้ครับเฟดโก้ก็ได้ปรับลดเป้าหมายดัชนีหลักทรัพย์ไทยนะครับหรือว่า SET Index ณสิ้นปีนี้จากเดิมมองไว้ 1,590 จุดนะครับเป้าใหม่คือ 1,537 จุดนะครับเนื่องจากดอกเบี้ยเนี่ยสูงนานกว่าที่คาดส่งผลให้เศรษฐกิจโลกชะลอตัวภาคการเงินผันผวนมองว่าเซ็ตในช่วงครึ่งปีหลังนะครับมีโอกาสฟื้นตัวจากแรงหนุนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐการที่ภาครัฐเร่งเบิกจ่ายงบประมาณภาคการท่องเที่ยวที่คึกคักพร้อมทั้งธนาคารกลางในประเทศต่างๆก็น่าจะทยอยลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงครึ่งหลังของปีดร.กอบศักดิ์นะครับก็ได้แสดงความเห็นกรณีนโยบายการเงินของไทยว่ามีโอกาสเหมือนกันที่จะได้เห็นกนง.นะครับลดดอกเบี้ยลงมาได้หลังจากเศรษฐกิจไทยทั้งในแง่ของ GDP แล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยต่ำกว่าเป้าหมายเพียงแต่เมื่อไหร่เนี่ยทางแบงก์ชาติอาจจะต้องพิจารณาช่วงเวลาที่เหมาะสมอีกครั้งด้านดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนครับ ผลสำรวจในเดือนเมษายนพบว่าดัชนี 3 เดือนข้างหน้าอยู่ที่ระดับ 92.29 อยู่ในระดับเกณฑ์ทรงตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 3 นักลงทุนนะครับยังมองว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐจะเป็นปัจจัยหนุนความเชื่อมั่นมากที่สุดรองลงมาคือการฟื้นตัวของเศรษฐกิจภายในประเทศและการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวในขณะที่ปัจจัยที่กดดันฉุดความเชื่อมั่นนักลงทุนมากที่สุดนะครับที่ตอบแบบสำรวจกันมาเนี่ยก็คือเรื่องสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศครับ
เป็นมุมมองของนักลงทุนนะคะที่นำมาฝากกันและค่ะแล้วก็ความคาดหวังในเรื่องของการกระตุ้นตลาดทุนไทยนะคะไปติดตามกันต่อค่ะเรื่องราวของมุมมองภาคเอกชนที่มีต่อทิศทางเศรษฐกิจไทยกันบ้างนะคะณปัจจุบันนี้ค่ะต้องยอมรับว่าหลายฟันเฟืองของเศรษฐกิจไทยนั้นค่อนข้างอ่อนแรงนะคะและอีกหนึ่งตัวที่อาจจะอ่อนแรงในปีนี้นั่นก็คือเรื่องของการส่งออกค่ะส่งผลทำให้ทางด้านของกกร.ภาคเอกชนเองระบุบอกว่าแนวโน้มของเศรษฐกิจไทยในปีนี้น่าจะเติบโตแบบอ่อนแรงจึงมีการปรับลดเป้า GDP นะคะในปี 2567 ลงเหลือเพียงแค่ 2.2 ถึง 2.7% เท่านั้นค่ะโดยทางด้านของคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันได้มีการปรับลดประมาณการ GDP ไทยลงมาอยู่ที่ 2.2 ถึง 2.7% หลังมองว่าเศรษฐกิจนั้นมีแนวโน้มขยายตัวต่ำกว่าประมาณการเดิมจากภาคการส่งออกที่น่าจะมีโอกาสเติบโตได้เพียงแค่ 0.5 ถึง 1.5% ตามทิศทางการค้าโลกที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์และมีการปรับลดประมาณการเงินเฟ้อลงมาอยู่ที่ 0.5 ถึง 1% ด้วยโดยระบุนะบอกว่ากองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF นั้นได้มีการปรับลดคาดการณ์การค้าโลกในปี 2567 จากเดิมที่คาดว่าจะเติบโตได้ 3.3% เหลือเพียงแค่ 3% และก็มีการปรับลดการส่งออกของประเทศ Emerging Market จากเดิมเนี่ยมองอยู่ที่ 4.1% ปรับลดลงมาเหลือ 3.7% ค่ะโดยมองประเด็นความขัดแย้งทางด้านของภูมิรัฐศาสตร์ สงครามระหว่างรัสเซียยูเครน อิสราเอลและอิหร่าน ยกระดับขึ้นจนกระทบต่อปริมาณการค้าโลก และเป็นปัจจัยลบต่อทิศทางการส่งออกของไทยทำให้คาดว่าปีนี้ส่งออกไทย อาจจะเติบโตได้น้อยกว่าเดิมส่วนกรณีของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาททั่วประเทศค่ะ ภาคเอกชนระบุบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าปรับอัตราค่าจ้างในระดับนี้ สูงเกินกว่าความเป็นจริง เป็นปัจจัยลบต่อเศรษฐกิจและการลงทุนนะคะ และยังกระทบต่อความสามารถในการแข่งขันของภาคธุรกิจด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราไปมองในตัว MPI หรือว่าดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนมีนาคมที่ผ่านมายังคงหดตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 18 ค่ะ ดังนั้นทางด้านของภาคเอกชนก็จะเตรียมทำหนังสือถึงกระทรวงแรงงานเพื่อขอคัดค้าน และหารือการปรับขึ้นค่าแรงให้เหมาะสมในแต่ละจังหวัดด้วยค่ะ
เชิญชวนกันต่อครับกับการร่วมงานนะครับมหกรรมการเงินกรุงเทพครั้งที่ 24 นะครับหรือว่า MoneyExpo 2024 Bangkok ครับ วารสารการเงินธนาคารนะครับจะทำการจัดงานมหกรรมการเงินกรุงเทพครั้งที่ 24 งาน MoneyExpo 2024 กรุงเทพนะครับระหว่างวันที่ 16 ถึง 19 พฤษภาคมนะครับที่ Challenger 2 และ 3 Impact เมืองทองธานีภายใต้แนวคิด Digital Finance for All การเงินดิจิทัลเพื่อทุกคนนะครับภายในงานเนี่ยจะได้พบกับธนาคารและสถาบันการเงินชั้นนำของภาครัฐภาคเอกชนมานำเสนอบริการทางการเงินการลงทุนแบบครบวงจรทั้งเงินฝากสินเชื่อบ้านสินเชื่อบุคคลบัตรเครดิตสินเชื่อรถยนต์จักรยานยนต์นะครับสินเชื่อ SME มีประกันชีวิตประกันภัยประกันสุขภาพครับภายใต้โปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับมานำเสนออย่างเช่นสินเชื่อบ้านดอกเบี้ย 0% นาน 3 เดือนแรกเงินฝากดอกเบี้ยพิเศษ 2.88% ต่อปีสินเชื่อเพื่อธุรกิจกู้ขยายหมุนเวียนส่งเสริมสภาพคล่องนะครับดอกเบี้ยคงที่ 2.99% ต่อปีเป็นต้นมีทรัพย์ NPA นะครับลดสูงสุด 60% บัตรกดเงินสดดอกเบี้ย 4.99% ต่อปีนาน 4 เดือนแรกซื้อประกันภัยนะครับลดเบี้ยสูงสุด 23% แล้วก็ลุ้นรับทองคำภายในงานนะครับนอกจากนี้ก็จะมีสัมมนาฟรีนะครับโดยกูรูผู้เชี่ยวชาญในตลาดเงินตลาดทุนตลอด 4 วันเต็ม ยกตัวอย่างนะครับมีหัวข้อ Future Bank ธนาคารยุคหน้าลูกค้าได้อะไร Digital Asset Trend and Opportunity 2024 นวัตกรรมการเงินรูปแบบใหม่บนเทคโนโลยีบล็อกเชนเป็นต้นนะครับพร้อมชมฟรีนะครับมีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปิน ดังนะครับมาร่วมงานด้วยนะฮะ รวมไปถึงผู้สมัครทำธุรกรรมภายในงานที่มียอดธุรกรรมตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปก็ร่วมกิจกรรมธุรกรรมนำโชค Lucky Me Coins นะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน MoneyExpo Plus นะครับก็จะมีรางวัลแจกนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone 15 เก้าอี้นวดเนี่ยนะครับAMAX รุ่น Robo 8989 นะครับเครื่องอโรมาอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับในแอปพลิเคชันได้นะครับ ย้ำนะครับถ้าใครอยากจะไปทำธุรกรรมภายในงานก็พกบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านใบรับรองเงินเดือนไปรับบริการในงานได้เลยนะครับ
เชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ อีกเพียงแค่ไม่เกิน 1 สัปดาห์หลังจากนี้นะคะ ก็จะได้พบกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามนะคะ เรื่องราวของการลงทุนในโลก AI กันบ้างค่ะ
ครับ
โปกรุงเทพครั้งที่ 24 Digital Finance for All พาคุณสู่โลกการเงินในยุคดิจิทัลที่เข้าถึงได้ทุกคน พบสินเชื่อบ้านรีไฟแนนซ์สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูงสลากออมทรัพย์ เพิ่มความมั่งคั่งลงทุนในหุ้นไทยและต่างประเทศกองทุนรวม สร้างความมั่นคงให้ชีวิตด้วยประกันชีวิต ประกันภัย ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ ตอบโจทย์ทุกความต้องการทางด้านการเงินและการลงทุนที่นี่ที่เดียว 16-19 พฤษภาคมนี้ที่ Challenger Hall 2-3 Impact เมืองทองธานี จัดโดยการเงินธนาคาร
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซเ i เอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี
MoneyExpo กรุงเทพครั้งที่ 24 Digital Finance for All พาคุณสู่โลกการเงินในยุคดิจิทัลที่เข้าถึงได้ทุกคน พบสินเชื่อบ้านรีไฟแนนซ์สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูงสลากออมทรัพย์ เพิ่มความมั่งคั่งลงทุนในหุ้นไทยและ
สนับสนุนโดย True Online เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่ง แรงเสถียรเข้าใจทุกความต้องการ
กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับพูดถึงธีมการลงทุนหลักในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนพูดถึงธีม AI กันเยอะแล้วก็สร้างผลตอบแทนในแง่ของการลงทุนกันได้เยอะทีเดียวนะครับแต่วันนี้เราอยากจะมาชวนคุยในอีกมุมหนึ่งครับว่าการมาถึงของ AI การพัฒนาเติบโตของ AI เนี่ยจะช่วยให้การลงทุนของเรานั้นมีประสิทธิภาพขึ้นได้อย่างไรบ้างนะครับประเด็นนี้น่าสนใจเดี๋ยวไปคุยกันกับคุณตราวุฒิเหลืองสมบูรณ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัททรัพย์จัดการกองทุนจิตตะเวลธ์นะครับอยู่ในสายคุยกับเราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณเผ่าคะอยากจะให้คุณเผ่าช่วยมาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะคะสำหรับภาพนะคะ ในเรื่องของการลงทุนในยุค AI เนี่ยเราได้เห็นอะไรบ้าง แล้วมันมีภาพลักษณ์ในเรื่องของการลงทุนยังไงบ้างคะ
โอเคครับ คือตั้งแต่ที่ AI เข้ามาเป็นกระแส mainstream ถูกไหมครับ ก็เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าสิ่งที่ AI เข้ามาเนี่ยมันเปลี่ยนโลกไประดับหนึ่งเลย ก็คือถ้ามองในเชิงของภาคธุรกิจเนี่ยมันก็จะไปช่วยเพิ่ม productivity แล้วก็ลด cost ต่างๆถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยเขาบอกว่าเศรษฐกิจโลกในแบบ 5-10 ปีข้างหน้าเนี่ยก็ตลาดหุ้นโดยรวมเนี่ยก็จะถูก drive ด้วยตัว AI อยู่แล้วนะครับ ทีนี้พอมาในส่วนของโลกของการลงทุนว่า AI เนี่ยเขาเข้ามาช่วยอะไรบ้างก็เหมือนกันครับ หลักๆ คือเพิ่ม productivity และลด cost นะครับ เราจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยทางฝั่งผู้จัดการกองทุนหรือ hedge fund ต่างๆ ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาอาจจะเริ่มมาสักประมาณตั้งแต่ประมาณ 5 ปีที่แล้วแล้วนะครับ ที่เขาเริ่มจ้างโปรแกรมเมอร์เนี่ยไปช่วยเขียนอัลกอริทึมในการลงทุน แล้วเขาพยายามที่จะไป คุยกับผู้จัดการกองทุนเก่งๆ เอาเทคนิคการลงทุนต่างๆเนี่ยมาทำเป็นอัลกอริทึมในการลงทุนใช้เฉพาะตัวของแต่ละ hedge fund นะครับ เพราะฉะนั้น ผมพูดได้เลยว่าถ้าปัจจุบันเราลงทุนต่างประเทศเนี่ยสมมติในอเมริกาเนี่ย คนที่ซื้อขายกับเราเนี่ยหลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็อาจจะเป็นอัลกอริทึมแล้วนะครับ ไม่ใช่คนครับตอนนี้
ครับ ที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะเป็นโอกาสของรายใหญ่ๆที่มีเม็ดเงินค่อนข้างเยอะหน่อยแล้วคนธรรมดาทั่วๆไปนักลงทุนรายย่อยทั่วๆไปแหละครับทุกวันที่เข้าถึง AI ได้มากน้อยแค่ไหนและเป็นประโยชน์ยังไงบ้างฮะ
นักลงทุนรายย่อยผมว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้เข้าถึง AI ที่ specific สำหรับการลงทุนนะครับ เราจะเห็นว่าปัจจุบันนักลงทุนหรือคนทั่วไปเนี่ยจะใช้แบบ AI ในเชิง Generative AI หรือ AI ที่เป็น productivity tool ช่วยทำงานอื่นๆต่างๆมากกว่านะครับส่วนตัว
ครับ
AI ที่มาช่วยเรื่องการลงทุนจริงๆเนี่ยก็ปัจจุบันเท่าที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ เข้าไปดูอย่างการวิเคราะห์หุ้นของจิตตะได้ หรือบางที่จะมี AI บางแห่งที่ให้คนเข้าไปเขียน coding เพิ่มเติมนะครับว่าอยากได้หุ้นแบบไหน backtest แบบไหนเพื่อเอามาเป็นข้อมูลในการวิเคราะห์หุ้นของตัวเอง
อืม
หรือที่เราเรียกว่า augmented AI ครับเหมือนมาทำงานร่วมกับมนุษย์ เราอยากได้หุ้นประมาณนี้แบบนี้ผลลัพธ์มันเป็นยังไงถ้าเราลงทุนหุ้นแบบนี้ความเสี่ยงเป็นยังไงตรงเนี้ย
ครับ
ก็จะมี AI บางตัวที่บอกได้นะครับ กับอีกส่วนหนึ่งครับ AI ที่มากกว่า augmented AI ก็คือ automation AI ก็คือช่วยซื้อขายหุ้นเสร็จให้เราเลยเหมือนที่เราต้องการแบบนี้ครับ ปัจจุบันเนี่ย เท่าที่เห็นยังมีไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าในไทยเนี่ยก็อาจจะมีของจิตตะเวลที่เราเอา AI มาบริหารจัดการ แล้วก็นักลงทุนเนี่ยสามารถโอนเงินเข้ามาแล้วก็ให้ AI เราซื้อขายจัดการได้เลย ก็จะเป็น automation process ทั้งหมดครับ
ค่ะ
อืม
และถ้าหากเราพูดถึง AI ในบทบาทของอุตสาหกรรม หรือว่าตัวที่เกี่ยวเนื่องกับการลงทุนกันบ้างเนี่ยนะคะ เราประเมินยังไงบ้างอะคะ
AI ที่เกี่ยวกับการลงทุนอย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะครับ จริงๆอ่ะก็หลักๆ AI ที่มาช่วยได้มากๆคือเรื่องของการวิเคราะห์นะครับ การวิเคราะห์เนี่ยจะแบ่งเป็น2แบบ อันแรกสุดคือวิเคราะห์ Public Data เหมือนเราเอาข้อมูลหุ้นเอาข้อมูล macro micro ต่างๆมาวิเคราะห์ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้คือ Public Data เนี่ยมี AI หลายตัวที่ทำแต่ว่า AI ที่สำคัญกว่าการวิเคราะห์ Public Data ครับไม่ค่อยมีที่ไหนให้ใช้อยู่แล้วก็คือเป็น AI ที่วิเคราะห์ผลลัพธ์ของการลงทุนของตัวเราเองถูกไหมครับเหมือนได้
อืม
feedback มาว่าซื้อหุ้นแบบนี้ขาดทุนหรือกำไรมันขาดทุนกำไรเพราะอะไรแล้วครั้งหน้าเราจะซื้อให้ดีขึ้นด้วยยังไงอันเนี้ยคนทั่วไปเนี่ยเข้าไม่ถึง
ครับ
ก็จะเป็นของ hedge fund กองทุนต่างๆเอามาใช้เพื่อปรับปรุงโมเดลของตัวเอง
อืม
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย AI ก็จะช่วยนอกจากเรื่องวิเคราะห์ทรัพย์สินการลงทุนนะครับจะช่วยเรื่องของจัดการแบบวิเคราะห์ความเสี่ยงควบคุมน้ำหนักการลงทุนแล้วก็มีการบริหารจัดการพอร์ต rebalance อย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็สุดท้ายที่ AI ช่วยมากที่สุดก็คือ Zero Bias หมายความว่าบางครั้งเนี่ยนักลงทุนเนี่ยอาจจะมีข้อมูลถูกไหมครับแต่เวลาไปซื้อขายหน้างานจริงเนี่ยมีอารมณ์มาเกี่ยวข้องแล้วเอ๊ะอยากจะขายก็ไม่ขายตัดใจไม่ได้อย่างเงี้ยครับสมมติแต่
ครับ
AI เนี่ยเข้ามาช่วยตรงนี้ได้เลยว่าถ้าคุณสั่งว่าถ้าเป็นแบบนี้ต้องซื้อหรือต้องขายเนี่ยมันก็จะทำได้เลยเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้การตัดสินใจทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามกระบวนการการลงทุนที่ถูกต้องมากขึ้น
อืม ครับ
ในระยะยาวผลลัพธ์ของการใช้ AI ก็จะได้ผลตอบแทนดีกว่าเราลงด้วยตัวเองครับ
โอเคเป็นทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจมากนะครับใครอยากจะลองแบ่งสรรปันส่วนไปทดลองแนวทาง นี้ดูให้ AI ช่วยลงทุนก็เดี๋ยวลองพูดคุยกับทางจิตตะเวลดูนะครับวันนี้ขอบคุณคุณตราวุฒินะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวนี้ไฮเทคขึ้นเรื่อยๆนะครับผู้จัดการกองทุนต่อไปต้องไปแข่งกับ AI มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแข่งขันกับหุ่นยนต์ด้วยนะฮะ
ค่ะ
พรุ่งนี้รายการเรางดนะครับเนื่องจากมีถ่ายทอดสดวันพืชมงคลนะครับเพราะฉะนั้นเราจะกลับมาเจอทุกท่านอีกทีวันจันทร์หน้านะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ